ขอขอบคุณคำแปลจากเพจเคล็ดวิชามหาเซียนด้วยนะครับ สามารถเข้าไปกดไลค์กดติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ สามารถโดเนทสนับสนุนความเลอะเทอะได้ที่นี่เลยนะครับ ตำนานราชันเซียนแห่งนครตอนที่ 45 เฮ้ยไอ้เจ้าค่ายกลนี่กำลังดูดพลังของเราไป ถ้าขืนยังเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็ พวกเราได้ตายกันหมดแน่ โอ้โหโอ้โห รอบๆนี่มันเปลี่ยนสีเป็นสีแดงหมดเลยแฮะ โอ้มันช่างสุดยอดจังๆเลยโอ้โห ฮะโอ้โหอะไรกัน นี่เขาไม่เป็นอะไรเลยงั้นหรือมันต้องบ้าไปแล้วแน่เลยไอ้เจ้านี่มันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆแล้วมึงดูมันทำหน้าซะสิแม่งกวนตีนสุดๆ <laughs> โห นี่แกต้องเป็นผู้สืบทอดของอูเซียนบรรพบุรุษเผ่าจอมเวทจริงๆงั้นสินะไม่อย่างนั้นแกคงไม่สามารถยืนอยู่กลางจักระดูดเลือดปิดวิญญาณของข้าได้หรอกนะโฮโฮไม่เบานี่ไม่เลวไม่เลว เฮ้ นี่แกทายผิดแล้วล่ะ ฉันไม่ใช่ผู้สืบทอดของเขาหรอกนะแต่ว่าเขาต่างหากล่ะที่สืบทอดจากฉันไปนะ ปลาไหลเอ้ยไม่ใช่เลวไหลยังไงซะวันนี้แกก็ต้องมอบวิชาจอมเวทนั่นมาให้กับข้าเฮ้ยจ้าเอานี่ไปกินพลังขึ้นเตา เฮ้ยจ้า ตูม เฮ้ยจะปั๊บนี่ไอ้พวกเจ้าสำนักการแพทย์ อย่าโอหังให้มันมากนัก จอมยุทธทั้งหมดของเมืองรั่วเฉิงมาช่วยท่านปรมาจารย์หลินแล้วครับ ว้า ขากทุยดีมาเองก็ดี ข้าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปตามหาเจ้าทีละตัวเฮ้อแน่จริงก็เข้ามาในค่ายกลของข้าสิไอ้เจ้าพวกโง่ เฮ้ยจะปุ๊บ อวดดีนักนะ เฮ้อ อย่าได้ดูถูกจอมยุทธแห่งรั่วเฉิงเป็นอันขาด ทุกคนบุกเข้าไปร่วมต่อสู้กับท่านอาจารย์ เฮ้ยจะปุ๊บช้าก่อนไอ้เสืออย่าเข้ามานะนี่มันคือกับดัก อ่ะฟึบไม่ทันละ กูห้ามพวกมึงไม่ทัน เฮ้ออย่าได้ดูถูกกันเชียวล่ะพวกเราน่ะเป็นถึงฮะโอ้โหนั่นน่ะนี่มันอือฮึ นี่มัน มีบางอย่างไม่ถูกต้อง ฮะโอ้โหนี่มันเกิดอะไรขึ้นนี่มันเรื่องบ้าอะไรกันแน่ เยอะเย่แล้วพลังของฉันกำลังถูกดูดออกไป นี่มันพลังกดดันรุนแรงมากทรงตัวไม่ได้เลยเก็บทรงไม่อยู่เลยเฮ้อชิบหายแล้วเขาก็ขยับไม่ได้ สวยแล้วงานนี้ ก็กูบอกแล้วไงว่าอย่าเข้ามา พวกมึงไม่ฟังกูเองนี่ไอ้ไฟ นี่พวกแกคิดว่าเข้ามาแล้วจะยืนอยู่ได้แบบสบายๆเหมือนฉันหรือไงกันฮะ <laughs> จอมยุทธแห่งรั่วเฉิงทุกคนล้วนแล้วแต่องอาจมีความสามารถแต่น่าเสียดายที่พวกแม่งโง่ไม่ค่อยมีสมองสักเท่าไหร่ <laughs> โง่ทุกตัวพูดง่ายๆ <laughs> จักกะดูดเลือดปิดวิญญาณของข้าน่ะ ไม่เพียงแต่จะดูดพละกำลังของพวกแกออกมาหรอกนะ แต่มันยังสามารถเปลี่ยนมาเป็นพลังให้กับข้าได้อีกด้วย <laughs> เอาละทีนี้ข้าก็จะใช้พลังทั้งหมดของพวกแกน่ะ กลายเป็นมหาเทวะยังไงล่ะ <laughs> คือว่าผู้อาวุโสไทซางครับ ค่ายกลนี้เลวร้ายยิ่งนักผิดกับจุดมุ่งหมายของสำนักของเรานะครับ ทำเช่นนี้แล้วสวรรค์จะลงโทษเอาได้นะครับ ผู้อาวุโสหลิว หุบปากจ้า นี่เอาฝ่ามือยูไลไปกิน ตอนนี้ท่านเจ้าสำนักน่ะกำลังเข้าฌานอยู่เรื่องภายในสำนักข้าเป็นคนตัดสินใจรอก่อนเถอะรอข้ากลายเป็นมหาเทวะก่อนเถอะนะ ต่อให้ท่านเจ้าสำนักอยู่ที่นี่แล้วก็เขาก็ต้องคุกเข่าให้กับข้า <laughs> โหจักกะดูดเลือดปิดวิญญาณงั้นเหรอ ถูกเอามาใช้แบบนี้แล้วไม่รู้ว่าสู่สวีจือผู้บุกเบิกจะรู้สึกยังไงบ้างนะฮะ เสี่ยวสู้ทิ้งค่ายกลที่ไม่ผ่านมาตรฐานแบบนี้ไว้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้เหล่าลูกศิษย์ที่ไม่ได้เรื่องที่ถูกรังแกให้มันหมดสิ้นไป ไม่คิดเลยว่าแกจะเอามาใช้แบบนี้เฮ้อมันน่าฆ่าทิ้งซะจริงๆ เฮ้อพูดจาเพ้อเจ้ออะไรอยู่ได้ แถมยังดูหมิ่นท่านเจ้าทวดท่านเจ้าสำนักการแพทย์ของพวกเราอีก ข้าไม่รู้หรอกนะว่าแกไปรู้ที่มาที่ไปของค่ายคนนี้ได้อย่างไรนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วแกก็ต้องตายอยู่ดี <laughs> ฮ่าฮ่านี่เอานี่ไปกินซะ เฮ้ยจะปึ๊บ เปิดใช้งานจักกะดูดเลือดปิดวิญญาณ ฟิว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  ว้า พลังวิญญาณหมดตัวแน่งานนี้กู เฮ้เฮ้เฮ้พลังวิญญาณทั้งหมดของพวกแกน่ะ จะต้องกลายมาเป็นของฉัน <laughs> ฮะโอ้โห ท่านอาจารย์หนีไปครับเอาฟิว ฮะโอ้โหต้องหยุดชะงักเพราะเจอสายตาอำมหิต เฮ้ยอะไรกันทำไมมันถึงไม่เป็นอะไรเลยล่ะฮะ เป็นเพราะพลังของจอมเวทอีกแล้วงั้นเหรอฮะเฮ้ยน้อย โอ้ผู้สืบทอดของเซินหนงสือก็ไม่ได้เลวร้ายไปซะทั้งหมดงั้นสินะ ได้เดี๋ยวฉันจะเหลือทิ้งไว้บ้างก็แล้วกันนะ ส่วนตัวไหนที่ไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวฉันจะฆ่าหมกท่อให้หมดซะทุกคนเลย <laughs> เอ๊ะหรือว่าเราจะโยนลงบ่อจระเข้ดีนะมันจะได้ไม่เหลือซากไว้ให้เห็นนะ หรือว่าเราจะเอาไปฝังใต้ต้นมะม่วงดีนะรากมะม่วงจะได้มีเพื่อนคุย <laughs> เฮ้ยเจ๊ป๊บ ที่มึงพูดมาทั้งหมดนะเอาไปใช้กับพ่อมึงไป <laughs> นี่แกตอบมาซะที่กูถามไปเมื่อกี้น่ะมึงต้องตอบกูมาซะเฮ้ยจ้า โกมูโกมูโน <laughs> โกมุโน ปรีอะเขาโนพ่อมึงสิ โนแล้วหัวกูโนแล้ว นี่ศิษย์แห่งสำนักการแพทย์เอ๋ยพวกเจ้าทั้งหลายนะจงดูนี่ไว้ให้ดีๆสิ่งที่เซินหนงซือต้องการส่งต่อนั้นพวกคุณไม่ได้เข้าใจมันเลยแม้แต่นิดเดียว คิดแต่จะแย่งชิงวิชาของผู้อื่นที่ได้รับสืบทอดมานะทำไมถึงไม่คิดที่จะร่ำเรียนให้ดีๆด้วยตัวเองกันล่ะฮะ นี่จงดูนี่ซะ สำนักเซินหนงรูเหมือนหัวช้าง <laughs> เจ็ดเค อ่านโคตรยากเลยฝัดเอ้ย <laughs> ลิ้นกับพันเนี่ย ตำนานราชันเซียนแห่งนครตอนที่ 46อะปิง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 ระยิบระยับเปล่งประกาย นี่มันอชวิงดาบโผล่มาออกมาจากหัว <laughs> นี่มึงมาได้ไงวะเนี่ย <laughs> เอาฟุบตัดขาด นี่วิญญาณกูกลับเข้าร่างแล้วใช่ไหม <laughs> นี่กูไม่ตายแล้วสินะ ฮะโอ้โห ปะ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 เป็นไปได้ยังไงกัน กะอีแค่ตำราสนง ทำไมถึงได้มีอานุภาพที่รุนแรงขนาดนี้ เป็นเพราะเข้าใจถึงแกนกลางของมันงั้นเหรอเฮ้ย โอ้โห ว่าวิชาที่สืบทอดกันมาเป็นพันๆปีของสำนักเรา ด้วยกำลังเพียงคนเดียวก็สามารถสยบลงได้แล้วพวกเราน่ะยังศึกษาไม่ถึงขั้นจริงๆซะด้วย ฮะมึงพูดอะไรนะเป็นเพราะว่าพวกเรายังศึกษาไม่ถึงขั้นงั้นเหรอ มันเป็นเพราะพวกแกไม่ช่วยข้าต่างหากล่ะไปตายซะเฮ้ยจ้า ฮะโอ้โหชิบหายแล้วกู เฮ้ยจิบปูมฮะโอ้โหนานี้นั่นมีใครมาช่วยกันกูไว้นึกว่าจะตายซะแล้วโอ้โหใจหายใจคว่ำ <laughs> นี่ฉันจะเล่าอะไรให้แกฟังนะตอนนั้นน่ะ เสินหนงสือได้ยืมวิชานี้ไปใช้ร่วมกับเสวียนหยวนสือถึงได้สยบสือโย่ได้สำเร็จนะแล้วถ้าหากว่าพวกแกสามารถเข้าถึงมันได้จริงๆแล้วก็ สำนักการแพทย์น่ะคงจะไม่ต้องตกต่ำอย่างทุกวันนี้หรอกนะ เฮ้ยจะปุ๊บ <laughs> ดีดีมากดี ข้าไม่คิดเลยว่าแกจะได้รับสืบทอดมาถึงสองศาสตร์แบบนี้น่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ข้าจะไม่ออมมืออีกต่อไปแล้วล่ะ <laughs> ข้าน่ะยังมีอีกวิชาหนึ่งเป็นความสามารถที่ไม่มีใครรู้เลยในสำนักนี้นะแม้กระทั่งท่านเจ้าสำนักก็ไม่รู้แถมตัวกูเองก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ากูทำได้ยังไง <laughs> เฮ้ยจะปุ๊บนี่จงแหกตาดูให้ดีๆซะ นับว่าแกน่ะโชคดีนะ โชคดีมากที่ได้เห็นมันน่ะ เกิดมาชาตินี้ไม่เสียชาติเกิดแล้วล่ะ พ่อ ผมยังไม่อยากตายครับพ่อได้โปรดอย่าทำผมเลยผมยังไม่อยากตาย อากยาวเลย ฮะนานี้ชิบหายแล้วซ่งเฉิงเฟิง นี่แกกำลังดูดพลังชีวิตของพวกเขาออกไปงั้นเหรอน้อยไอ้สารเลวเอ้ยเอาฟิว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 นี่บอลเกงกิ <laughs> เอาไว้ข้าได้เป็นเจ้าสำนักเมื่อไรก่อนเถอะ เดี๋ยวข้าจะเขียนป้ายหน้าหลุมศพให้ <laughs> การโจมตีในครั้งนี้น่ะแม้แต่มหาเทวะจากสวรรค์น่ะก็ไม่มีทางรอดได้หรอก <laughs> เตรียมตัวตายกันได้แล้วละพวกมึง <laughs> คุณหนูฟื้นแล้วเหรอครับ นั่นน่ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ นั่นเขาเป็นคนช่วยเราไว้นี่ แล้วตอนนี้เขากำลังจะโดนโจมตีแล้วทำยังไงดีเราจะทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ยจะปั๊บไม่นะอย่าทำร้ายเขานะ นั่นนะนี่เราไม่รู้ว่าความกล้านี่มันมาจากไหนแต่ว่าเราแค่อยากจะ เราไม่อยากเห็นเขาโดนทำร้ายแม้แต่ปลายเส้นผม ถึงแม้ว่าเราจะต้องตายก็ตามเราอยากจะช่วยเขาเราอยากจะปกป้องเขาเราอยากจะนอนกับเขา <laughs> เราอยากจะนอนกับเขาเราอยากจะเสียตัวให้กับเขา <laughs> เฮ้ยจะปั๊บ เฮ้กูมาแล้ว มึงเตรียมตัวตายแล้วใช่ไหมงั้นก็ไปตายซะย่า เฮ้ยจะปั๊บหมับเขาให้เฮ้ยนานี้ เนี่ยนี่เธอหิวงั้นเหรอ <laughs> นี่เธอคงจะหิวมากเลยงั้นสินะ <laughs> ขนาดเวลาหน้าสิวหน้าขวานแบบนี้เธอยังไม่เว้น <laughs> ชีวิตของฉันคุณได้เป็นคนช่วยมันไว้ให้ฉันได้ตอบแทนเถอะนะคะให้ฉันได้ตอบแทนด้วยร่างกายอันบริสุทธิ์ของฉันนี้เถอะนะคะ <laughs> ตอนนี้เลยก็ได้นะฉันพร้อมแล้วล่ะ <laughs> โอ้ไม่จำเป็นหรอกนะ นั่นก็เพราะว่าฉันยังไม่หิวนะ <laughs> เฮ้ยจะปุ๊บ พัวหน้าหัน แม่งตบกูทีเดียวหัวทิ่มเลยสัตว์ เฮ้ยจะปุ๊บ วิว ตูม นี่มันอะไรกัน โหนานี้แสงสีทองนี่มันอะไรกัน ฮะโอ้โหนั่นมัน นี่มันอะไรกันวะ นั่นน่ะสิกูก็งงเหมือนกันเนี่ย เอาละปลอดภัยแล้วตอนนี้ก็เอาหน้าอกของเธอออกจากแขนฉันได้แล้วล่ะ <laughs> แม่งใหญ่จริง นุ่มด้วย <laughs> ฮะ ตกใจ โทษทีละกันนะพอดีว่าเกาะเพลินไปหน่อย <laughs> ชิจะทักทำไมเนี่ยกำลังถูเพลินเลย เออนะนี่คุณเป็นตัวอะไรกันแน่ <laughs> นี่คุณเป็นใครกันแน่น่ะ